ข้อ 4 นักศึกษาว่าตอบอะไรดีคะ ได้ยัง ได้นะคะอ้าว ทอมเลยบอกว่า I think you should tell your parents about this. ทีน่าบอก Yes, I was thinking of that too. อ้าวลองดูเลยค่ะ นักศึกษาตอบมาถูกหรือผิด ลองดูนะคะ เขาบอกว่าผลการสอบเลขเป็นยังไงบ้างทีน่าบอกอย่าพูดถึงมันเลย แสดงว่าผลต้องไม่ดีจริงไหมคะ เมื่อผลไม่ดี แล้วตอบว่าอะไรคะทอมบอกว่าอย่าพูดอย่างนั้นสิ เราเป็นเพื่อนกันหลายปีแล้วนะ ไม่มีอะไรที่เราพูดกันไม่ได้หรอก นั้นแสดงว่าน่าจะตอบว่าอะไรคะ Please leave me alone. ทิ้งฉันไว้ตาม อย่ามายุ่งกับฉันเลยตอนนี้ ทิ้งฉันไว้ตามลำพังเถอะทอมเลยบอกอย่าพูดอย่างนั้นสิ เราเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วนะ ไม่มีอะไรหรอกที่เราพูดกันไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราพูดกันได้ เราเป็นเพื่อนกันนะ ใช่ไหมคะ What happened? อะไรเกิดขึ้นเหรอเขาถามงี้ ทีนาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาหรอก ปัญหาที่ฉันสอบไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แต่พี่สาวของฉันเนี่ยรู้ว่าฉันสอบตก ตอนนี้พี่สาวของฉันบอกทุกคนเลย พี่สาวบอกฉันโง่ เขาบอกโอ้เธอพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ เธอหยาบคายกับคุณมากนะ ฉันไม่รู้ว่าคุณเนี่ยกับเธอได้อย่างไร คุณเธอคือพี่จริงไหมคะ ฉันไม่รู้ว่าคุณเนี่ยกับเธอได้อย่างไร Put up with put up with แปลว่าทนค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ขณะนี้ถ้านักศึกษาจำศัพท์ได้จะรู้ว่าตรงนี้ต้องตอบ put up with ที่แปลว่าทน ฉันไม่รู้ว่าเธอทนกับพี่คุณได้ยังไงเนี่ย Hold up hold up แปลว่าชะงัก hold up แปลว่าชะงัก Go through แปลว่าผ่านหรือประสบ Go through แปลว่าผ่านหรือประสบ Live up แปลว่าทำตัวให้ดีสมกับ Live up ทำตัวให้ดีสมกับงั้นประโยคนี้จึงใช้ put up with ที่แปลว่าทนไม่รู้ว่าคุณทนกับพี่คุณได้ยังไงเนี่ย พี่คุณพูดอย่างเงี้ย ที่นาเลยบอกว่า ใช่มันยาก เช้านี้แฟนฉันเนี่ย แล้วเขาก็บอกแฟนฉันว่าแฟนฉันเนี่ยได้แฟนโง่งั้นพี่ฉันเนี่ยบอกแฟนว่าแฟนฉันน่ะมีแฟนโง่งั้นตรงนี้ขณะนี้แฟนฉันแวะมาหาฉันจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นคำที่แปลว่าแวะมาเยี่ยมคือคำว่า stop by ค่ะ Drop at ไม่มี drop at ไม่มี drop off แปลว่าผล็อยหลับไป Drop off แปลว่าผล็อยหลับไป Stop on ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นจะมีศัพท์อยู่ 2 ตัวคือ drop off ที่แปลว่าผล็อยหลับไปกับ stopped by แปลว่าแวะมาเยี่ยม เพราะฉะนั้นแฟนฉันแวะมาเยี่ยมฉัน แต่พี่สาวฉันบอกกับแฟนฉันว่าแฟนฉันมีแฟนโง่ ฉันควรจะความประพฤติของเธอนะ แต่ครั้งนี้มันมากเกินไป ฉันน่าจะทำไมความประพฤติของเธอ แต่ครั้งนี้มันมากเกินไป ฉันน่าจะเคยชินกับความประพฤติของเธอนะ get used to แปลว่าเคยชิน used to เฉยๆ แปลว่าเคย เพราะฉะนั้นฉันน่าจะเคยชินกับความประพฤติของพี่สาวฉันนะ แต่ครั้งนี้มันมากเกินไปแล้วนะ ที่มาบอกแฟนฉันอย่างเงี้ย make use of แปลว่านำเอาสิ่งนี้มาใช้ประโยชน์ make use of แปลว่านำเอาสิ่งนี้มาใช้ประโยชน์นะคะดังนั้นทอมก็เลยบอกว่าฉันคิดว่าคุณควรจะบอกพ่อแม่ของคุณซะนะเรื่องนี้ใช่ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแหละโอเคไหมคะนี่คือสถานการณ์ที่บอกให้ตรงนี้4ข้อเหมือนกันงั้นนักศึกษาได้ศัพท์ไปบ้างพอสมควรจดทันไหมลองดูนะคะถูกไหมถ้าถูกเก่งครูบอกเลยนะคะว่าถ้านักศึกษาทำถูกเก่งนะคะไม่ว่าจะถูกกี่ข้อขอให้ทำเถอะค่ะเรามาดูสถานการณ์นี้บ้างสถานการณ์นี้กำหนดมาว่า a telephone call ลองดูนะคะเกสรพูดกับจอห์นเกสรบอกว่า hello could I speak to Pen Pan please เกสรพูดว่าอะไรคะ Pen Pan is for you แสดงว่าเกสรเรียกเพนพันจริงไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองดูซิข้อหนึ่งนักศึกษาว่าน่าจะตอบอะไรทันไหม right now ใช่ไหม alright just a minute หรือ okay แล้วไปบอก pen pan is for you ลองดูต่อซิเพนพันบอก hello จอห์นบอก hi it's John listen would you like to go and see Harry Potter this afternoon Would you like จำได้ไหมคะเราเคยพูดว่า Would you like เป็นการชักชวนเพราะฉะนั้นตรงนี้ชวนไปดูหนังเรื่องอะไรคะ Harry Potter บ่ายนี้เพนพันตอบ yes แสดงว่าไปจริงไหมคะแล้วพูดว่าอะไรไปแล้วพูดว่าอะไรคะแล้วต่อด้วยบอก I haven't seen movie in ages นั้นเพนพันน่าจะตอบว่าได้ยังคะได้นะอ้าวแล้วจอห์นเลยบอก okay I'll pick you up around 2 then จำได้ไหมคะ pick up แปลว่าแวะรับเพราะฉะนั้นตรงนี้บอกว่าฉันจะแวะรับเห็นยังคะตอน2โมงนะเมื่อเขาบอกจะแวะรับตอน2โมงเพนพันน่าจะพูดว่าอะไรเพนพันน่าจะพูดว่าอะไรคะ Alright then, that's okay, I think so หรือ just fine 3ข้อเองนะคะนักศึกษาทำเสร็จยังคะเสร็จแล้วลองดูเลยว่าถูกกี่ข้อถูกกี่ข้อนะคะแล้ววันนี้เราทำกี่ข้อถูกกี่ข้องั้นตรงนี้จอห์นบอกขอพูดกับเพนพันหน่อยเกสรเป็นคนรับเมื่อเกสรเป็นคนรับน่าจะบอกว่ารอประเดี๋ยวนะแล้วก็เรียกเพนพันว่าเพนพันโทรศัพท์คุณจริงไหมคะเพนรอประเดี๋ยวนะตรงนี้ใช้คำว่าอะไรคะ Just a minute, just a minute. เพนพัน is for you เพนว่า hello นี่เพนพันมารับแล้ว